ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ มื้อนี้คลิปลุงเปรมทำบุญใส่บาตรตามปกติของลุงเปรมนะครับ ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมกันต่อไปครับ สวัสดีครับ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เมื่อวานนี้โทรไปเนี่ย
ไปวัดภู
โอ้ย ไปงานศพพระเขาสุมปั๊มเนาะ
โอ้ เดี๋ยวพระเขาเปียนะว่าพ่อเบียร์มีคนตาย เอ๊ะ ถ้าหลวงพี่ไปงานศพพ่อเบียร์
สุมปั๊ม
ก็ได้ไทยวัด เดี๋ยววัดลูกเมีย
นะ ของลูกมีศูนย์
ครับ อ๋อ ครับ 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 สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจพิธีทำบุญใส่บาตรประจำวันของลุงเปรม มันเป็นเรื่องปกติของลุงเปรมที่ทำบุญใส่บาตร มีพระมาให้ทุกเช้าทุกเช้า ก็เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามรับเบิ่งรับชมคลิปหน้าของลุงเปรมใหม่ สวัสดีครับ